สวัสดีครับ ดูที่กับเพจปากช่องที่สวยครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงนี้นะครับ ขนาด หนึ่งไร่ วิวด้านข้างนะครับ เป็นวิวภูเขา สวยงามครับ แล้วก็ไกลๆนู้นจะมีเขายายเที่ยงนะครับ สาธารณูปโภคมีน้ำมีไฟเรียบร้อยนะครับ ผมจะหันให้ดูวิวด้านข้างนะครับ รอบๆ เป็นวิวเขา ที่ดินพัฒนาเรียบร้อยนะครับ ถนนลาดยางมีรั้วคาร์บอย มีระบบน้ำ มีระบบไฟ สวยงาม ตอนนี้มีเพื่อนบ้านแล้วด้วยนะครับ ใครกำลังมองหาที่ดินขนาดหนึ่งไร่สำหรับสร้างบ้านนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยนะครับ แปลงไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับ สวยงาม ที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากถนน สองสองสามห้า ประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ สองสองสามห้า เป็นถนนหลักจากปากช่องไปวังน้ำเขียวนะครับ ต่อไปก็ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนสี่เลน ก็จะถูกพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง สวยงามครับ เดินทางสะดวกนะครับ อ่า ใครสนใจนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ว่ามีต้นไม้อยู่ตรงกลางนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ